หรืออาจจะทำเป็นดนตรีตีโรโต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 ตีตีตีเตยังแล้วแต่รถไปนั้นกูขับรถเครื่องชนกันแก่ตาย เพื่อกูว่าโรงลิเกเลย ถือว่าโกงต้องต้องลองต้องต้องตีตีไรตีตาตีตาตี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 ตังก็จนกับกู แล้วมันน่าเห็นไม่มันว่าบีบแตรแต่ไม่เล็กกว่าแต่ดังมันระนาดลิเกเด้อ แต่ของเอกชัยมันดังเพื่อนโอ้เคยได้ยินของเอกชัยดังมาเหมือนขั้นอื่นไอ้เดียกก็ยังรู้ ผมก็ไม่เคยเห็นนะพี่น้อง12 ล้านเนาะคนไม่มีบุญในหนัง ดังเพื่อนไอ้ไรกว้างมาละ ถ้าหัวกว้างหน้า บีบแตรดังเพื่อก็อุ้ย ปะ ยิกหัวเอาว่า12 ล้านก็มันเกิดอย่างอื่นไม่เกี่ยวเลยติดสิ่งที่กีดขวางไอ้รีบรีบคือหัวอุ้ย อันหัวกว้างถ้าควายอุ้ยควายใช่ควายก็ตวงกันเลย ไม่ลงกับวัวอุ้ยควาย เลยถ้าโค้งมันนั้น ถ้าเคยเชื่อ ด้วย แล้วถ้าพระบิณฑบาตกลางทางบทก้าวกลางทางพ่อหลวง ข้อนิมนต์ก้าวกลางทางกับผม สาธุครับ ดังนั้นนู้ ป้า12 ล้าน แต่ตลกเจ้าก็กามดนขึ้นหนังกลางคนครับน้องเจ้าขึ้นหนังกลางคนครับน้องเจ้าแม่งกูแต่ยังกูเจอรักกัน มันคันสีอะไรนะพี่ทองฮอกไอ้แก้วนี่เอา นี่คนโบเจือเป้ใจตายายให้เจอได้ดูนี่ เตียงงานเดือน10ก่อนคุณนึกกันดูเลย ใครไอ้ปีนี้ ก็ว่าว่างๆนั้นโบกายายมาต้มมาแล้วนั่น เห็นเลยแก้สิวแก้กว่า ไอ้แก้วเคยเจอยาตึง ก็ขายยาที่ไหนเดือน10ก่อน ก็ไอ้แก้วว่าล้านแล้ว ลุงครับนี่คุณล้านมาตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่าเนี่ย นูโอกวะซ้ำรีมาตึง7นี่โอ้นี่ยังปลูกได้นี่ แกก็ดีใจ ซื้อไปสักขวดนะลุงนะแต่ที่จริง 1,700 แต่นี่ผมเป็นการเผยแพร่ของบริษัทนะคิดลุง1,000 เดียว ยาครับแกก็อย่างตัง600ก็ยืมผมที่รมไม่ให้ ใจดำนี่กลัวคุยมีผมกันเลยแล้วทำไมพี่ทองไม่ให้ฮาเลยคนใกล้กับไม้เส้นเดียวเว้ย หลานว่ามึงเหลาดูแดงแปรบ สื่อได้มันต้องสื่อด้วยปัญญาไม่ใช่โฆษณาอาจารย์สามิตรบอกแรงเมนแต่ก็ต้องใส่ได้จริงเลยมันจะไม่ต้าแต่มั้ง โกรธด้วยเอ้ไม่ไอ้คุยแรงผือตรงนั้นน่ะคนใกล้กับว่าลานอะไรเปรต ก็เราเชื่อมต้องเชื่อด้วยเหตุผล มาเป็นลูกเกยเจอไหมมา14 วันนี้กลับเลย แต่คืนนี้เรานอนที่ไหนนอนล่านี่ สงสัยหลาป่าช้าไงบางท้อง หลาเปลวอะ เปลวก็เปลวเก่าเปลวมันเก่าแล้วแต่พี่ไม่เก่าตามเปลวใช่มึงแล้ว เอ้ยแกมึงเชื่อได้มึงอย่างงมงายโลกสมัยนี้ใครมันเชื่อเรื่องผีโอ้ไม่เชื่ออย่าลบลู่ไอ้ทอง ผีฮัน พี่ทองไม่เชื่อเลยมันไม่มี มึงโรหรือ เฮ้ยแกหมูตั้งเราไม่เคยเห็นตัวแต่ว่าถ้ามันมีจริงเราเคยเห็นขี้มันมั้ง หนักในหน้าเราเห็นตัวเราเห็นขี้มันขี้ไปด้วยนะขี้หนัก กูเตียวมาขี้เปลวกูม่อนพบขี้พี่กว่าป้าดิ เอาเตามาใกล้กูโลลาน แต่ก็แรงแต่เกิดไอ้จือนามีบุกกัน แต่ออกมาโบกรถ เฮ้ยยาลากา ไปใจตายแต่ภูเก็ตแล้วออกไปโบกรถกัน พี่คนนั่นแหละ หนูก็ว่าพี่หนูเชื่อไอ้ไตนี่ แล้วเชื่อทุกสิ่งแม่แก้วแม่เรา เอาใกล้อยู่เรื่องไปใกล้บอกอยู่เรื่องปากเป็ดใกล้หน่วย200ได้400จาตุบาทแหม่มยัด แม่เอาไปให้ไก่ควักกินไก่จัด นั่นไหนบอกว่าเป็นไข่งูเหลือมปากเป็ด ปากเป็ดเพื่อกลืนไข่มดอยากอยู่บ้านเรามันปากเป็ดแล้วมันกินเป็ดก่อนละ เป็ดแม่ลาของกินจ้าดอกตัว กินเสร็จก็ให้ตรงน้อยหลำไปแมวก็ยันไปใกล้เลยได้400ไปเจอเป็ดลาวเลย เปิดรู้ไม่เอาไปใกล้โตเป็นไก่งูเหลือมปากเคยเลย จัดปริ้นนี่ <laughs> กลัวพี่แต่ก็กลัวคือกลัวพี่เศรษฐกิจแกเว้ย พี่เศรษฐกิจเปลือโอ้มันตาลิตหยิบที่ต้องลิตที่แปด ไอ้ตายโอ่งนี่ไม่ลอกเลยนั่นจริงพุทธ ข้าวหอมมะลิตะโลยี่มาต้องโล50มึงเชื่อกูแต่นั้นเลยไม่ลอกพี่เศรษฐกิจก็กูถูกกันเลย มึงแหล่ยางกูนี่กูก็เวอร์ในห้วยในน้องก็ปลูกยางเม็ด ก็ไม่ไหวเลยก็ไม่กล่าวพี่โย <laughs> แล้วคืนนี้เรานอนที่นี่นะนอนนี่ แล้วพรุ่งนี้ ก็มันรุ่งนะตอนเช้า ผมมี7 บาท พี่แก้วมี2 9 บาทจะซื้ออะไรกินน่ะ เจอได้กินกันพ่อที่คนยัง7 บาทฮ่ารู้7 บาทนี่เจอพูนเลย พูนให้พูนกินกันมากเลยปันกันกดจอนเดือนนี้อยากกินแม็ด เดี๋ยวมันอิ่มมือเลียดลิ้นก็เลยพอร้อนๆเลยอมน้ำอิ่มเองมาแล้ว โอ้มักเจาะเงยของคอยยกให้เลยคอยบอกเอาละ กล้วยไต้กินแต่เรื่องวันนั้นก็เรามาไปปกตาง ได้เลยนู้นมันไปบักกินข้องกลางทางแล้วเราก็กินแต่ตรงนี้มันจะก็เร็ว อย่าไปคิดเล่นๆอย่างนั้นพี่ทองเฮ้ยต่อเช้าวันเสาร์ ตลาดเยอะแยะมากมาย พี่น้องมีความทุกข์มีความเดือดร้อนตึงเครียดไปบนถนนหนทางเหม็นเลยรถรวดรา รวดรานปานะเยอะแยะมากมายถนนหนทางฮะก้าไปในเศรษฐกิจลำบากยางขึ้นลูก60จริงแต่ฝนตกไม่ได้ตัด ตึงเครียดก้องขึ้นราคาปลาดำดีโล150ปลาทูปรูขึ้นไปโล50 60ปลาลังโล100คราวนี้เราให้ความบันเทิงเขาให้มั่งใจตรงใจทาง มึงเล่นในตุงหญ้ากลางดนแต่คนนู้นตุมีดคนนี้ติมีดแต่ว่าเต็มมันเทศบาลบริหารไปน้อยอยู่นั่น นี่ไปก้อก็ไม่ถึงกับก้อแต่เราตั้งเขาให้เรา แต่ก็ไม่อายแรงขึ้นแล้วว่าทำบุญมั้งอะตาอ๋อ เห็นว่าไม่ก้อเหลานี่อ๋อ แล้วเราอะไรไปแลกไปเปลี่ยนน่ะ เขาค่ายของเราก็โฆษณาให้เขา นี่โฆษณาเพื่อพี่ทองรู้เหรอ คนถ้าจนเลยโบใต้เพลงเชื่อกูนะ ก็ค่ายเลย ค่ายเคยไก่ทอด ไก่ทอดอ้อมตลอดตั้งงานเชิญที่ครับเชิญท่าน จะเอาชิ้นไหน ไก่ดีและไม่มีวัดนก ฝนตกตกแวะมาซื้อไก่ ข้าวเหนียวก็มีเชิญดีครับคุณพี่จะเอาเต่าใด นี่คอนี่มันหนอง นี่อกนี่มันเครื่องใน ซื้อสามแต้มสองให้กินจะแต้มไงนึ่งจินพี่จะเอาชิ้นไหนทั้งหญิงทั้งชายเข้าใกล้ทางนี้หญิงและชายเข้าใกล้ทางนี้เชิญครับคุณพี่เข้ามาแวะเจอไก่ โอ้โหพี่ทองนี่ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยซุ้มเสียงก็ดี มันจนเสียเด้ คนจนทำไรก็มันติดจนเตียวมันแหละกูกินเจอไม่โก้กี่คนอะไรเตียมคิดไม่ได้ซื้อนี่ เพื่อจนและเปื่อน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  ใช่ใช่เราไปขอเขาแล้วเราก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้เขาแล้วเขาได้กิน ใช่ไหม บักทองแต่สมมุติว่าเขาขายโลงอ่ะ แหมมึงกินเด้อโลง เสียงอะไรอ่ะ ฮัลโหล นี่พี่ทองมีมือถือเนี่ยกล้องแดกเล่น กล้องแดกนี่โหลครูตุ่มเลยต้องก็แก๊บใส่ปอก เนี่ยไอ้ปากเสี้ยนี่เลยมึง นี่แต่มึงไม่บอกกล้องแดกเล่นก็รู้อ่ะ คนเราหนังเลยจากไอ้นี่มาพูดนั่นเผื่อนเกรงใจนั่นมันกว้างแล้วในห้องอาหารในรถนั้น แล้วพี่ทองพูดกับใครอ่ะกล้องจริงอ่ะมันพูดแต่มันไม่ใช่พูดให้เราฟังเดี๋ยว เอาเหนือซาซาที่เราพูดนี่ มันดังได้ไง10 บาทเจอท่านกว่าใจใช่แล้วอ๋อลงทุนบ้างเลย นี่กดก็ตรงนี้เลยนี่ปุ่มนี่ โอ้แปลกดีนะ อ๋ออย่ากด <laughs> กดแชร์บันดันต้านแมทแล้วก็ บักทอง ขอยืมโทรถึงอีแม่จักน้อย หลายมือแล้วบ่ได้กลับบ้านอีสานเนี่ย ก็ยืมจักหน่อยบักทอง โอ้ยเรียกนี่ยืมโทรถึงแม่มันดูเนี่ยกูไม่ไกลจักไรบูยืมมัก อยากให้เปื่อนจักตี้ไอ้ทอง บักทองเอ้ยสงสารเธอคิดหอดหลายมือแล้วบ่ได้ ว่าวหยังนี่ ไม่เล็กไรอะแม่มึง ฮะไม่เล็กเลย เลขไหนก็ถึงทั้งนั้นเนี่ยเข้ากับตัวจับไอ้ตองกว่า จึงตกเล็กไอ้กล้องมา สำคัญนี่เรื่องโบยืมนี่ ดังนกบินลาดงเงินนะ เขาก็คุณเรียกแปลกๆ เลขหมายที่คุณเรียก ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ Number your call cannot switch โอ้เสียจ้าเหลา เอาเลขใหม่ก็ได้บางท่องเลขนั้นสงสัยแม่มาอยู่ ดังหมดสัตว์ เลขหมายนี้ไม่สามารถติดต่อได้ Number your call cannot switch โอ้ไม่ เอาเลขใหม่ก็ได้อะ เพราะว่าค่อยโทรกันอีกไม่ดี เลขเหลือเกินวะ โอ้ไม่เครื่องบินแจกกันเลยเว้ยเดี๋ยวไม่ดังอ่ะ ฮัลโหล ครับครับครับสักครู่ครับอ่ะสักครู่เอาแค่วิทย์ติดแล้ว เอาแค่วิทย์เดี๋ยววิทย์ก็กูบัตรมันยังจับมาจากยี่ตั้งแล้วนี่ ที่แม่บอก เมื่อนี้ก็คิดนอนที่แม่อยู่ตลอดเวลาสบายที่จิบโทรศัพท์กันเลย แรงมือเปล่าก็ได้ยินก็ตอบ อ๋อเหงาไปร้องเลยแรงมั่งเลย ที่แม่ คอยเอง สบายดีบ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ มันเงาฝนตกบ่ ว่าตก แม่ยังเลี้ยงควายอยู่บ่ หัวควายเป็นยังไง ได้ดีได้ เล่นเหรือก็ตามเหรืออย่าไปตามเรื่องควายกัน สบายดีแม่ก็ยืมโทรศัพท์เขานะ พูดบ่ได้นั่นเดี๋ยวก็บอกมีเงินมีทอง เดี๋ยวสงกรานต์นี้กลับแน่นอนแม่นะสบายดีสวัสดีแม่ ขอบคุณหลายนะบักทองนะ นายดูจริงอะจ๊ะ โยน้อยเรียกแม่มึงตายแล้วอะแม่มึงจะ นี่โทษถึงเมืองผีเลย นี่จริงหรือนี่ โทษถึงเมืองผีเลยก็ แปลกนะพี่ทองนี่ เอาดังอีกแล้ว ฮัลโหล ครับ ไม่ใช่ครับคือมันอย่างนี้นะผมเดี๋ยวคุณฟังผมก่อนนะ คือตอนแรกนี้เราตกลงกัน18 ล้านครับ18 ล้านครับครับ ไม่ที่ผมว่าโอนไปก่อนกับช่อนต้องทีหลังนะ เราโอนไว้นานไม่ได้มันตายครับ ผมก็เลยบอกให้คุณโอนไปก่อนใช่ไหม ปลาช่อนไว้ทีหลังปลาหมอรอนะครับรอแต่ว่ามันยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีครับไอ้ร้อยปลาเลย แต่ก็ดีเหมือนกันนะพี่ทองแก้หิวแล้วนั่งปลบเล่าเหนื่อยแต่โอ้งบางตัวรับเด็กได้ไหมว่า เรียกแรกเหลือเงินมั้งนะจ้าต้อง ขำดึกก็เปื่อยแล้วก้นก็ปริบๆเด้ เดือนก็มือจามปี้ออกเตียวแหล่อุบัติ แล้วพี่ทองพรุ่งนี้เราจะออกกันแต่เช้าออกเช้าเล็กกว่าไร เอาไม่จริง ฮัลโหล ครับ แช่ไรวะ ผมไม่เคยเล่นแช่กับใคร เลขนี้ตัวทับเบอร์นี้ใช่ไหมครับ ชื่ออะไรคนนี้เล่นแช่แก้ว พอเรารักรู้กับแล้วไม่รู้เป็ดเลยเดี๋ยวมึงเบอร์ตัวทับคุยเตาแช่แล้วแช่ใต้พินก็ ฮัลโหลสักครู่ครับสักครู่เอาแช่ก้อยเดี๋ยวคุณตะปลื้อรู้ดูล่ะ เดี๋ยวไงจุ๊บเพชรมาเสียชื่อเม็ด อ๋อ แช่ก้อย ฮัลโหล น้อย ฮัลโหล ผมไม่ดังจะไม่ดังได้ยังไงของเด็กเล่น แหมมัน ปอนก้องกู บ้ากันแล้วก็รู้แล้วของเด็กเล่นกูมันติดขาแช่เขาจริง กูบาดกัน ปอนก้องกูรู้ รู้ปรีดิ เอานอนนอนนอนพรุ่งนี้ได้ตื่นเช้าจะไปหากินกันตรงไหนก็ว่าแต่ยังผิดกฎหมายก็ใช้ได้ไอ้แม่ผู้ยิ่งใหญ่นี่ผมดูมันมืดมิดมืดมนเราได้อยู่แม่เดียวคือแม่ผู้ให้กำเนิดชีวิต คนนั้นนั่นก็โรกันเป้แล้ว ผมนอนตรงนี้นะพี่ทองนะ ขอเดชะบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอฝากเนื้อฝากตัวผมด้วยช่วยดูแลปลอดภัยนะครับเจ้าที่เจ้าทาง เด็กมันโหลจากวัน เจ้าที่เจ้าทางกูดึกตึงเจ้าตีวันกับโปกัดกันไม่ตีกัน เพื่อพอเราเรื่องเชื่อเนี้ยโอ้ไม่นี่แกเชื่อเป็นใจได้ดิ ตั้มหน้ากินแหลกูใต้หน้าแกตายฮับกลา พอดำหน้าเจ็ดเราสัก2 เดือนก้าวบดตังตรง โคตรแรง อันนี้โกน เดินในหน้าแล้วพอยืนออกจานไอ้ทองก็ครับมึงปิดน้ำจองหน้ากันนี่ลูก แต่ว่าก่อนนั้น พอก็ต้มไก่ไว้ตวงแล้วมัน ไก่ไรไก่พ่อนี่ ซอยแกเจ้าเท กูไม่รู้แล้วมันแต่เตียวกูเหนื่อยเข้ากูเล่นไก่ต้มกูกินจัดดาแม่ไม่ตีจัดแม่ไม่รู้จักวันไก่คุยแกเจ้าเทนมกินจ้ะ เดี๋ยวแรงดูแรงกูไม่รู้จักไรกูไปหาไก่อื่นมาตัวนึง กูเอาไม้ไว้ พอกูเดินกลางหน้าปิดน้ำจองหน้ากันนี่ลงไอ้ต้อง เจ้าเอาก้อนนี่แรงก้าวตังตองลูกก็ตอนเดียวมีหลีบมัด กูจะใจกูร้อย แล้วไม่ใจมึงไอ้ใจค่อยกูใจเจ้าทีนู่นเลย หอยเปรตเจ้าเต็มปิดได้น้ำจองหน้าคุณมึงกินไก่เป็นตัวแล้วมาทำไรมั่ง แรง พอขึ้นหนูกันแต่มันก็ยิงกับหนูยิงกูกับลูกหนูปิดแต่กูป้างเอาว่าโปโปน้องไม่ไปอยู่ปังเอาว่าโปโปหล่อว่าแววกันโอ้โปมันยิงกูกับลูกหนูนะอ้าวนอนได้แล้วพี่ทองคอยออกกันตัวเจ้าเราอยู่นะนอนเถอะ คอยนอนตรงนี้ ผีตาชีหลอกคอยโทรมาก่อนโอ้ นึกจะดูเลยเมื่อนัวเมื่อไกลนึกกี่นอนนอนนะแกไป กูไม่แยง กูรู้ว่ามึงกี่คลาดนี่ กูมาจึงกับคลาดมาต้องแต่คลาดที่ว่าฮะคนเรา แม่ซ่อนที่นอกชานที่ว่าลงหลังจะไม่แต่แรกนอนกลางกันดีว่านอนนอก นอนเนี้ย ที่มาเป็นลูกเกยเยอะเมืองแม่นอนมันโคตรเท่ของอัน โอ้โหเต้ นู้เรื่องโทษรับกูดังหน่อย โอ้มาติดอยู่ท้ายรถกูว่าเห็น ไม่เคยตัวบายใจกูสักที นอนก็ไม่รับเหนื่อยนี่ กูจงมาแล้วนุ่มมาเท่กรอง สมาแต่ก้อนรู้รังนกแอนกันแบรนกันจะมีตึ้งเรา กล้องลูกโข11ชุบยาหม้อหนึ่งชุบยาชุบสามคนแต่หมดแล้วหม้อหนึ่งนั้น เบี้ยวจ้าขึ้นมาเจ้าน้องไม่ทัน หมดแล้วหม้อ ไม่ทันเรา ฮัลโหล รับแล้วมึงกูจองกันนี่ ฮัลโหลกูจองแล้วครับ ครับ เอามาจากคลิปมอนทำพอกัน ครับผม มันแรงนู้อะไรอย่างกินกันอยู่มันนั่นนะ ครับ รังนกเอ็นหมดแล้วครับรังนกเอ็นต้องกวด เอารังนกกูดนั่นรังนกกูดนั่น รังนกจอกเฮ้นอนได้เดี๋ยวแหละ ก้นเดียวหนังโตอยู่ได้ ฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ติดกันพลื้อวะ โอ้กล้องจริงปลาไม่แก้วลอกกูกล้องเด็กเล่นก็มีเอาเองเลยนี่ฮัลโหลค่ะ นี่ขอโทษนะครับนี่เป็นมือถือของใครนี่ <laughs> ของฉันเองค่ะคุณโทรกันมาใช่ไหมครับ คุณอยู่ที่ไหนอ่ะบนหลานี่ น้องอยู่ไหนอ่ะ ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละเอ้า มาเที่ยวเดียวใจได้ไหม พี่จะนั่งคราวนะ ที่ไหนเนี่ยบนหลานี่เดินตรงมาแล้วแวะนะน้องแวะเลย น้องแวะก็มาเลยพี่จะนั่งคราวอยู่ ค่ะรอสักครู่นะคะจริงงั้นอย่าออกกัน จริงงั้น ฮัลโหล ฮัลโหล รำคาญไม่ได้นอนจริงเลย มาจริงเดี๋ยวก็เลยก็เจียงว่านวิวนี่เว้ย ได้ยินสำเนียงเสียงหวานวิวพริ้วลอยละนอง เสียงใครกันน้อง ตอบโทรศัพท์พี่ทองมา ดึกดึกดื่นดื่นคำคำคืนคืน น้องสัญญา มาจริงพี่รอบนลา รอ ตาน้อง ได้ยินสำเนียงเสียงหวานวิว ในโทรศัพท์ พี่ทองได้รับ